ในชีวิตของมนุษย์ทุกคนล้วนแสวงหาความสุขความสุขเป็นสิ่งที่ใครต่อใครต่างไขว่คว้า และตามหาอยู่เสมอไม่ว่าจะเป็นความสุขจากการประสบความสำเร็จความสุขจากการได้ครอบครองสิ่งของความสุขจากความรักหรือแม้แต่ความสุขจากการได้รับการยอมรับจากคนรอบข้างแต่สิ่งหนึ่งที่มักจะเกิดขึ้นกับผู้คนมากมายก็คือการเอาความสุขของตนเองไปผูกติดไว้กับสิ่งเหล่านั้นจนเผลอลืมไปว่าแท้จริงแล้วความสุขไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งใดนอกตัวเราเลยความสุขที่มั่นคงที่สุดคือความสุขที่เราเป็นคนสร้างขึ้นเองจากภายในไม่ใช่สิ่งที่ต้องรอจากผู้อื่นหรือจากสภาพแวดล้อมรอบตัว หลายครั้งที่เราเชื่อว่าหากเราได้ในสิ่งที่ต้องการเราจะมีความสุขหากเรามีบ้านหลังใหญ่มีรถคันหรูหรือมีเงินมากมายเราจะพอใจและไม่ขาดแคลนความสุขอีกต่อไปหรือหากเรามีคู่ชีวิตที่ดีมีเพื่อนที่รักมีคนคอยให้การสนับสนุนและยอมรับเราเราจะรู้สึกว่าตนเองมีคุณค่าและสมบูรณ์แบบแต่เมื่อมองให้ลึกลงไปจริงๆสิ่งเหล่านั้น ไม่เคยทำให้ความสุขของเรายั่งยืนได้เลยเพราะโลกนี้ไม่มีอะไรที่แน่นอนสิ่งของสามารถพังทลาย หรือหายไปผู้คนสามารถเปลี่ยนแปลงหรือเดินจากเราไปได้และสถานการณ์ชีวิตสามารถพลิกผันได้เสมอหากเราเอาความ สุขทั้งหมดไปผูกไว้กับสิ่งเหล่านี้วันหนึ่งเมื่อสิ่งเหล่านั้น หายไปความสุขของเราก็จะหายไปด้วยเช่นกัน มนุษย์จำนวนไม่น้อยใช้ทั้งชีวิตในการวิ่งตามความสุขที่อยู่ภายนอกและพวกเขาก็มักจะพบว่าความสุขนั้น ไม่เคยอยู่กับพวกเขานานทุกครั้งที่ได้ในสิ่งที่เคยปรารถนาความสุขก็เกิดขึ้นชั่วครู่ชั่วยามก่อนจะค่อยๆจางหายไปและถูกแทนที่ด้วยความต้องการใหม่ไม่มีที่สิ้นสุดเหมือนกับว่าเรากำลังดื่มน้ำทะเลยิ่งดื่มก็ยิ่งกระหายยิ่งไขว่คว้าก็ยิ่งรู้สึกว่างเปล่าแต่ถ้าเราเริ่มเรียนรู้ที่จะอยู่กับตัวเอง เริ่มฝึกที่จะสร้างความสุขจากสิ่งที่เรามีไม่ว่าจะเป็นสุขภาพที่ยังดีร่างกายที่แข็งแรงหรือแม้แต่ลมหายใจที่ยังคงอยู่ในวันนี้เราจะค้นพบว่าความสุขไม่จำเป็นต้องอยู่ในอนาคตหรือสิ่งใดที่อยู่ไกลตัวเลย การเอาความสุขไปฝากไว้กับสิ่งของและผู้คนเป็นเหมือนการวางหัวใจไว้ในมือของสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้ยิ่งเราคาดหวังยิ่งเรายึดติดความผิดหวังย่อมยิ่งใหญ่ ตามมาเมื่อสิ่งเหล่านั้น ไม่เป็นไปอย่างใจหวังลองคิดถึงบางคนที่ต้องการการยอมรับจากผู้อื่น อยู่เสมอหากเขาไม่ได้รับคำชมความสุขของเขาก็หายไปหากเขาถูกวิจารณ์หรือถูกมองข้ามเขาก็เจ็บปวดและรู้สึกไร้ค่าหรือบางคนที่ยึดติดกับสิ่งของเมื่อรถที่รักถูกขีด ข่วนความสุขก็หายไปทันทีหรือเมื่อโทรศัพท์รุ่นใหม่ออกมาความสุขจากเครื่องที่เพิ่งซื้อก็กลายเป็นสิ่งที่ ชยะและไร้ค่าในพริบตาความสุขเช่นนี้จึงเปราะบางและไม่เคยยั่งยืน สิ่งที่แท้จริงแล้วเราทุกคนควรเรียนรู้คือการกลับมามีความสุขกับตัวเอง ให้ได้การเรียนรู้ที่จะอยู่กับความเงียบความว่างเปล่าและหัวใจที่สงบเป็นสิ่งสำคัญเราต้องหัดรักตัวเองเข้าใจตัวเองและยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบของตัวเองได้เมื่อเรารู้จักคุณค่าที่แท้จริงของการมีชีวิตอยู่เราจะไม่ปล่อยให้ความสุขของเราไปขึ้นอยู่กับสิ่งใดที่อยู่นอกตัวเราอีกต่อไปการตื่นเช้ามาพร้อมรอยยิ้มการได้เดินเล่นท่ามกลางธรรมชาติ การได้ใช้เวลานั่งเงียบๆกับความคิดของตัวเองล้วนเป็นความสุขที่เรียบง่ายแต่ยิ่งใหญ่ หากเราเห็นคุณค่าและ พรู้จักดื่มด่ำกับมัน ดังนั้นการไม่เอาความสุขไปผูกมัดกับสิ่งของผู้คนหรือแม้แต่อะไรก็ตามไม่ได้หมายความว่า เราจะไม่สามารถรักหรือไม่สามารถมีสิ่งเหล่านั้นได้แต่หมายความว่า เราเลือกที่จะไม่ให้สิ่งเหล่านั้นมีอำนาจเหนือหัวใจของเรา เราเลือกที่จะไม่ยอมให้สิ่งภายนอกเป็นตัวกำหนดว่า เราควรมีความสุขหรือไม่เพราะความสุขคือสิทธิ์ที่เราเป็นคนกำหนดเองเป็นสิ่งที่เราเลือกได้ว่าจะสร้างขึ้นหรือทำลายไปและเมื่อเราค้นพบว่าความสุขจริงๆอยู่ในมือของเราเองนั่นคือวันที่เราจะไม่ต้องกลัวการสูญเสียอีกต่อไปเพราะแม้โลกจะเปลี่ยนแปลงอย่างไรเราก็ยังสามารถยิ้มและพอใจในสิ่งที่เรามีอยู่แล้ว เมื่อเรามองลึกลงไปในความจริงของชีวิตจะเห็นได้ชัดว่ามนุษย์ทุกคนล้วนอยู่ท่ามกลางความไม่แน่นอนสิ่งที่เรายึดถือว่าสำคัญที่สุด ในวันนี้อาจกลายเป็นสิ่งที่ไร้ค่าในวันพรุ่งนี้คนที่เราคิดว่าจะอยู่เคียงข้างตลอดไปอาจหายไปจากชีวิตเราโดยไม่ทันตั้งตัวเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าในประวัติศาสตร์ของชีวิตมนุษย์แต่สิ่งที่น่าแปลกคือหลายคนก็ยังคงเลือกที่จะฝากความสุขของตนไว้กับสิ่งที่ไม่มั่นคงเหล่านั้นจนกลายเป็นเหมือนการผูกเชือกหัวใจไว้กับสิ่งที่พร้อมจะขาดได้ทุกเมื่อ ลองมองชีวิตของใครหลายคนที่ใช้เวลาส่วนใหญ่ ในการไล่ล่าความสำเร็จทางวัตถุพวกเขาทำงานหนัก เพื่อให้ได้บ้านที่ใหญ่ขึ้นรถที่หรูขึ้นหรือเงินในบัญชีที่มากขึ้น แต่เมื่อถึงวันที่ได้ครอบครองสิ่งเหล่านั้นความสุขที่เคยฝันถึงกลับอยู่กับพวกเขาได้ไม่นานเหมือนกับการเติมน้ำในถังที่รั่วยิ่งเติมก็ยิ่งไหลออกยิ่งมีมากก็ยิ่งไม่พอ ความจริงคือความสุขที่ขึ้นอยู่กับสิ่งของภายนอกนั้นเปราะบางเกินไปมันไม่ต่างอะไรจากควันไฟที่ลอยหายไปในอากาศเพียงพริบตา ไม่เพียงแค่สิ่งของเท่านั้นที่เราไปผูกความสุขไว้ผู้คนเองก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่ง ที่ทำให้เราลืมความสามารถในการอยู่กับตัวเองหลายคนพึ่งพาความรัก และการยอมรับจากคนอื่นมากจนเกินไปพวกเขารู้สึกว่า ถ้าไม่มีใครรักไม่มีใครเห็นค่าชีวิตของตนก็ไร้ความหมายแต่ความจริงคือไม่มีใครสามารถอยู่กับเราได้ตลอดไปแม้แต่คนที่รักเราที่สุดวันหนึ่งเขาก็ต้องจากไปด้วยเหตุผลใดเหตุผลหนึ่งหากเรายึดติดกับคนอื่นมากเกินไปเมื่อวันที่เขาไม่อยู่ความสุขของเราก็พังทลายลงเหมือนปราสาททรายในวันที่คลื่นซัด แล้วเราควรทำอย่างไร คำตอบไม่ได้อยู่ที่การปฏิเสธสิ่งของหรือผู้คนแต่คือการฝึกใจ ให้รู้จักอยู่ได้ด้วยตัวเอง ให้รู้ว่าความสุขเริ่มต้นจากภายในไม่ใช่สิ่งที่ต้องรอจากภายนอกเราสามารถมีบ้านมีรถ หรือมีความรักได้แต่เราต้องไม่ให้สิ่งเหล่านั้นกลายเป็นเงื่อนไขของความสุขเราต้องไม่คิดว่าฉันจะมีความสุขก็ต่อเมื่อเพราะตราบใดที่เรายังตั้งเงื่อนไขความสุขก็จะเป็นสิ่งที่เราต้องวิ่งไล่ตามตลอดเวลาและไม่มีวันถึง การอยู่กับตัวเองและสร้างความสุขจากข้างในไม่ใช่เรื่องง่ายในตอนแรก เพราะเราถูกปลูกฝังมาตลอดว่าความสุขต้องมาจากสิ่งที่จับต้องได้ต้องมาจากการได้มากกว่าคนอื่น ต้องมาจากการได้รับการยอมรับแต่ถ้าเราฝึกใจให้สงบเริ่มจากสิ่งเล็กๆเช่นการใช้เวลานั่งเงียบๆสัก10 นาทีต่อวันฝึกขอบคุณสิ่งที่เรามีอยู่แล้วหรือฝึกสังเกตความสุขจากสิ่งเล็กน้อยรอบตัวเช่นรสชาติของกาแฟตอนเช้าแสงแดดยามเย็นหรือเสียงหัวเราะของคนที่เรารักเราจะค่อยๆค้นพบว่าความสุขแท้จริงนั้น ไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่ มันซ่อนอยู่ในรายละเอียดเล็กๆของชีวิตประจำวันนี้เอง เมื่อเราเริ่มมองเห็นความสุขจากสิ่งเล็กน้อยเราจะไม่ถูกครอบงำ ด้วยความอยากได้มากเกินไปเราจะไม่ต้องเปรียบเทียบตัวเองกับใครและไม่ต้องรอใครมาเติมเต็มชีวิตเพราะเรามีความสุขได้ด้วยตัวเองอยู่แล้วคนที่สามารถอยู่กับตัวเองได้ โดยไม่รู้สึกว่างเปล่าคือคนที่มีอิสรภาพที่แท้จริงพวกเขาไม่ได้หมายความว่าไม่ต้องการใครแต่หมายถึงว่าแม้ไม่มีใครพวกเขาก็ยังยิ้มได้ เมื่อพิจารณาอย่างลึกซึ้งเราจะเห็นว่าการเอาความสุขไปผูกมัดกับสิ่งของผู้คนหรือแม้แต่สถานการณ์รอบตัวเป็นการวางหัวใจไว้ ในที่ที่ไม่ปลอดภัยเพราะทุกสิ่งล้วนเปลี่ยนแปลงได้ไม่มีอะไรถาวรความสุขที่แท้จริงจึงไม่ควรฝากไว้กับสิ่งเหล่านั้นแต่ควรสร้างขึ้นมาจากข้างในใจของเราเองความสุขจากการยอมรับตัวเองการเข้าใจตัวเองและการรู้จักพอใจในสิ่งที่มีเป็นความสุขที่ไม่มีใครสามารถพรากไปจากเราได้ ชีวิตจะสงบและมั่นคงขึ้นทันทีเมื่อเราเลิกตั้งเงื่อนไข ให้ความสุขขณะที่หลายคนกำลังวิ่งตามสิ่งที่พวกเขาคิดว่าจะทำให้สุขเรากลับเลือกที่จะหยุด และมองเข้าไปในใจของเราเองเมื่อทำได้เราจะไม่ตกเป็นทาสของสิ่งของไม่ตกเป็นทาสของความรักที่ไม่แน่นอนและไม่ตกเป็นทาสของคำพูดหรือการยอมรับจากผู้อื่นอีกต่อไปเราจะกลายเป็นคนที่ไม่ว่าชีวิตจะเจอเรื่องร้ายหรือดีเพียงใดก็ยังสามารถยืนหยัดอยู่ได้ด้วยรอยยิ้มและหัวใจที่สงบ ความสุขไม่ได้เป็นสิ่งที่ต้องรอไม่ได้อยู่ที่ปลายทางของความสำเร็จ ไม่ได้อยู่ในมือของใครบางคน และไม่ได้อยู่ในสิ่งของราคาแพงความสุขอยู่ที่การเลือกในแต่ละวันว่า เราจะมองชีวิตด้วยสายตาแบบใด ถ้าเรามองเห็นคุณค่าในสิ่งเล็กน้อย และรู้จักขอบคุณในสิ่งที่มีอยู่เราก็จะมีความสุขโดยไม่ต้องรออะไรเพิ่มเติมเลย ดังนั้นอย่าเอาความสุขของคุณไปผูกมัดกับสิ่งของผู้คน หรือแม้แต่อะไรก็ตามที่อยู่นอกตัวคุณ เพราะสิ่งเหล่านั้นไม่เคยยั่งยืน แต่จงเป็นคนที่สามารถสร้างความสุขกับตัวเองได้เมื่อคุณทำได้คุณจะค้นพบว่าความสุขที่แท้จริงนั้น ไม่ได้อยู่ที่การครอบครอง หรือการได้รับจากผู้อื่น แต่อยู่ที่หัวใจของคุณเอง และเมื่อถึงจุดนั้น คุณจะเข้าใจว่าแท้จริงแล้วคุณไม่จำเป็นต้องวิ่งตามความสุขอีกต่อไป เพราะคุณได้เป็นความสุขนั้นด้วยตัวเองแล้ว